อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับรายการสุดยอดอาวุธประจำสัปดาห์นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงอาวุธรัสเซียในกองทัพบกไทยนะครับ โดยจะมีอะไรบ้างเนี่ยเราไปดูกันเลยนะครับ ไปกันเลย ในส่วนของกองทัพบกนะครับ ก็มีเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไปรุ่น มี หนึ่งเจ็ด วี อาร์ ไอ้ วี ห้า นะครับ แล้วก็จะมีจรวดต่อสู้อากาศยานประทับบ่าแบบ ไอกา เอส ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ ข้อดีของจรวดต่อสู้อากาศยานประทับบ่าแบบ ไอกา เอส เนี่ยก็คือไม่ต้องดูแลบำรุงรักษามากเท่าไหร่นะครับ และอีกอันนึงที่ผมชอบโดยการส่วนตัวเนี่ยก็คือปืนเล็กยาวแบบ เอ เค นะครับ ก็คือ เอ เค หนึ่งร้อยสี่ ของทหารพรานสังกัดกองทัพบกเรานั่นเองนะครับ ที่เป็นอาวุธหลักของหน่วยทหารพราน ข้อดีของ เอ เค หนึ่งร้อยสี่ เนี่ยก็คือราคาถูกนะครับ อะไหล่หาง่าย ดูแลรักษาได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ในส่วนของกองทัพเรือที่มีการสั่งซื้ออาวุธจากรัสเซียเนี่ยก็จะมีจรวดประทับบ่านะครับ แบบ ไอกา เอส นะฮะ ที่ติดตั้งบนรถนะครับ แล้วก็มีปืนกลแบบ สามสิบ มิลลิเมตรนะฮะ รุ่น เอ เค สามศูนย์หก ติดตั้งบนเรือตรวจการใกล้ฝั่งนะครับ เอ่อ เรือตรวจการเนี่ยคาดว่าจะเป็นรุ่นตเก้าเก้าเจ็ด และตเก้าเก้าแปด นะครับ อย่างแล้วก็แล้วแต่เนี่ยปืนกล สามสิบ มิลลิเมตร แบบ เอ เค สามร้อยหก เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าได้รับการรับมอบหรือยังนะครับ แล้วก็จะมีปืนกล เอ เค แบบ สองศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่งจะเป็นปืนหลัก ซึ่งเอาไว้ประจำการในหน่วยทหารพรานของกองทัพเรือนะครับ ในส่วนของกองทัพอากาศเนี่ยนะครับ เรามีเครื่องบินโดยสารแบบซูคอยซูเปอร์เจ็ตหนึ่งร้อยนะครับ จำนวนประมาณ สาม ลำไว้ใช้งาน อย่างแล้วก็แล้วแต่เนี่ยกองทัพอากาศเนี่ยก็คือเราจะไม่ได้สั่งอาวุธยุทโธปกรณ์จากรัสเซียเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเครื่องบินรบอะไรอย่างเงี้ยเราจะสั่งจากตะวันตกซะมากกว่าอย่างเราก็จะมีเอ่อกริพเพนนะครับจากสวีเดนถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็เห็นมีข่าวว่าจะซื้อ เอฟ สามสิบห้า นะครับจากอเมริกาไม่รู้ว่าซื้ออะไรยังไงหรือยังนะครับ แต่ว่าไม่มีเครื่องบินรบจากรัสเซียนะครับ เราจะมีแต่เครื่องบินโดยสารเท่านั้นนะฮะ